โต๋ ศักดิ์สิทธิ์เปิดข้อความคุณแม่ไบรท์ฝากไว้ก่อนจากไป นับว่าเป็นข่าวเศร้าครั้งใหญ่ของผู้ประกาศข่าวสาวไบรท์พิชญทัฬห์จันทร์พุทธที่ล่าสุดนั้นเธอได้สูญเสียคุณแม่มนทิราจันทร์พุทธจากไปอย่างสงบหลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็ง ก่อนที่ในเวลาต่อมาสาวไบรท์ก็ได้โพสต์ข้อความสุดอาลัยคุณแม่ ระบุว่านักสู้คนเก่งของลูกอยู่กับโรคมะเร็งและอาการข้างเคียงมาเกือบ 20 ปี นับจากนี้ไม่ต้องทรมานและไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะคะ ลูกเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าที่ใหม่ที่แม่ไปจะเต็มไปด้วยความสบายกายสบายใจแน่นอน เพราะความดีที่แม่ทำไว้กับคนรอบข้างมันมากมายเหลือเกิน มองลงมาแล้วอย่าลืมยิ้มกว้างๆให้ลูกด้วยนะคะ จากกันแค่ร่างกายแต่หัวใจยังผูกพันเหมือนเดิม รักแม่คนเดียวที่สุดในโลก น้องไบรท์ลูกสาวคนเล็กของแม่ ด้านแฟนหนุ่มโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้โพสต์ข้อความสุดอาลัยคุณแม่มนทิรา พร้อมเผยข้อความที่ท่านฝากฝังไว้ตลอดว่า เป็นคนดีแล้วความดีจะคุ้มครองเราเป็นประโยคที่คุณแม่มนทิราพูดให้ไบรท์กับผมฟังเสมอ วันนี้คุณแม่ได้ไปพักบนสวรรค์แล้ว คำสอนและคุณงามความดีของท่านจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ด้วยรักและเคารพครับ รายละเอียดทั้งหมดของข่าวในคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ